อ่า ทีนี้มีงานแล้ว มีงานแล้วเห็นไหมคะ
ขอขอ
เห็นไหม
แม่น้อง
อ่ารบกวนผู้ปกครองช่วยดูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูทบทวนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะถ่ายรูปให้อีกทีนะคะ
หนูไม่ไหว
เลขอะไรคะ
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง คุณครูเขียนเครื่องหมายเท่ากับ ก็วาดไปหนึ่งภาพใช่ไหมคะ ต่อไปเลขอะไรคะ
เลขสอ
เลขสองเท่ากับกี่ภาพคะ
ง
สองสองภาพ ต่อไปเลขอะไรคะ
สาม
สาม เขียนวาดกี่ภาพคะ สามภาพ ต่อไปเลข
นิ้วค่ะ
อ่า ต่อไปเลขอะไรคะ
เลขห้า
ใช่ เท่าไหร่คะ
เลขห้า
เลขสี่ค่ะ ตรงดอกไม้เนี่ยนะคะ เลขสี่เท่ากับดอกไม้สี่ดอก ใช่ไหมคะ และสุดท้ายเลขอะไรคะ
เลขห้า
เลขห้า คุณครูเรนวาดดินสอไว้ห้าแท่งนะคะ เด็กๆวาดภาพอะไรก็ได้ให้มันเหมือนกันนะคะ แล้วระบายสี เข้าใจยังคะ แล้วระบายสีนะคะ นะคะ เขียนให้เต็มเต็มเส้นบรรทัด แล้วอย่าลืมทำงานเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนอะไรคะ ตรงนี้ค่ะ เขียนอะไรคะ ชื่อนะคะ ฝึกเขียนชื่อสวยๆนะคะ เสร็จแล้วอีกหน้าหนึ่งมีสองหน้า อีกหน้าหนึ่งให้วาดภาพนิทานนะคะ วาดภาพในนิทาน ฉันชอบกินข้าวเนี่ย เด็กๆชอบกินข้าวอะไรวาดภาพมา หนึ่งภาพ ได้ไหมคะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้นะคะ มีใครอยากถามอะไรไหม มีใครอยากถามอะไรคุณครูไหมคะ มีไหมคะลูก อ่ะ ตอนนี้ถามได้เลย ให้ถามได้เลย อยู่บ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่า อยู่บ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านบ้างหรือเปล่าคะ ช่วยนะคะลูก อย่าเล่นโทรศัพท์เยอะนะคะ นะ พอ พอเรียนเข้าเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปิดโทรศัพท์แล้วก็ทำงานให้เรียบร้อยนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ส่งงานคุณครูเหลนด้วย เข้าใจไหมคะ แล้วก็เป็นเด็กดี และเป็นเด็กดีไม่ดื้อของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ เด็กดีต้องเชื่อฟังใครคะอยู่บ้านน่ะ คุณครูบอก ไหนใครตอบได้เด็กดีเชื่อฟังใครคะ
แม่ พ่อแม่ค่ะ
เชื่อฟังพ่อแม่ คุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่าด้วยนะคะ คุณลุงคุณป้าด้วยนะคะ ต้องเชื่อฟังทุกคน เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะลูก อ่า แล้วอย่าลืมนะคะ ฝนตกระวังด้วยนะคะ เผื่อมีสัตว์มีพิษเข้าบ้านต้องระวังด้วยนะคะ นะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง